So you never know.
What's the song where they turn paradise into a parking lot?
It's called paradise.
นี่จะเป็นทางเดินไป volcano นะคะทุกคน ทางเดินไปดู volcano ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเอาบองโอนกรุ๊ปกรุ๊ปเคลียจ้า วันนี้โสภาพาทุกคนมาดูภูเขาไฟนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูข้างหลังของโสภาก็จะเป็นโรงแรมนะคะ แต่ว่าโสภาไม่ได้พักตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่นี่แต่ฝั่งนี้เห็นไหมคะ นี่ นู่นดูนู่นดูข้างหลังโสภานู่นค่ะทุกคน โอ้มันไม่ตรงนะคะ ดูนั่นค่ะทุกคนข้างหลังของโสภานะคะภูเขาไฟค่ะ นี่ค่ะ สามีก็อยู่ข้างหลังนะคะ <laughs> สามีของโสภาก็อยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นภูเขาไฟใกล้ๆค่ะ
twenty-five, fifteen, and then to twenty eighteen. And fourteen twenty-five is like forty-five.
Thought maybe you would like some sopita.
fifteen twenty-five, it is a
Yeah, just had a little hole in it.
huge explosion. It was building up, and then after twenty eighteen, it was like, so comparatively, the twenty eighteen eruption was like nothing.
Yeah.
So
Compared to what that?
that's kind of, but it's interesting to see it building up. That means in our future, maybe not our lifetime, it's gonna
Is that corn?
No. Hey,
blow again.
look at this whole cotton picking. All this came from
Lava.
lava. You know, stop and think how much it would, it would
Take the picture.
produce.
Have them take
Hey, what what is? Oh, your seatbelt you're in? No, we're gonna pull. You're gonna drive. A little harder.
นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยวโสภาจะซูมให้ทุกคนดูนะคะ ว้าว ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะอุ้ยตอนนี้อากาศอากาศกำลังพอดีเลยนะคะ ไม่ร้อนมากค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ ว้าว ทุกคนดูก่อนค่ะ ว้าว ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ก็จะมีควันออกมานะคะ ใหญ่มาก เหมือนกับว่า เอ่อ ท้องฟ้าอยู่ใกล้กันมากเลยนะคะทุกคน เห็นไหมท้องฟ้ากับ เอ่อ ภูเขาไฟนะคะ เหมือนกับอยู่ใกล้กันมากเลยค่ะ ดูค่ะทุกคน ว้าว สวยมาก สวยมากค่ะ สวยมาก บรรยากาศสวยมากค่ะทุกคน เขามีป้ายให้อ่านด้วยนะคะ สวยมากจริงๆฝั่งนี้เห็นไหมคะทุกคน ว้าว ใหญ่ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปดูป้ายตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะคะ ให้เราอ่านนะคะทุกคน ลึกด้วยนะคะทุกคน มองลงไปข้างล่าง ลึกมากค่ะ ต้นไม้บัง มองลงไปข้างล่างลึกมากเลยนะคะทุกคน นู่นภูเขาไฟอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ที่เห็นควันนะคะ เป็นควันของภูเขาไฟนะคะทุกคน
We were actually here. The acid. You see that other little
แล้วก็มีควันอีกฝั่งนู้นด้วยค่ะ เห็นไหม
Close it down.
เห็นไหม ฝั่งนู้นด้วยค่ะทุกคน นู่นข้างบนฝั่งนู้นด้วยค่ะ
Oh yeah.
แต่ที่โสภาให้เห็นตรงนี้เป็นหลุมใหญ่นะคะทุกคน หลุมใหญ่เห็นไหม นี่ตรงนี้จะชัดกว่า ตรงนี้จะชัดกว่านะคะ อ้าวขยายนิดนึง เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นไหม เห็นไหมคะ ภูเขาไฟค่ะทุกคน
Red. I got pictures. Yeah. Two, two days later was erupted.
นี่ มันจะมีทางเดินไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนะคะ เห็นเขาบอกนะคะ แต่โสภาไม่ไปนะคะทุกคน โอ้ นี่มุมตรงนี้สวย นี่มองลงไปข้างล่าง วู้มองลงไปข้างล่างก่อนค่ะ ดูค่ะ มองลงไปข้างล่าง ว้าว ทุกคน อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้มาเห็นจังเลยนะคะ ว่าภูเขาไฟหน้าตาเป็นยังไงนะคะทุกคน สวยมาก สวยมาก ครั้งหนึ่งเราได้มาเห็นก็ถือว่าบุญตานะคะทุกคน
No point in living here if we don't get to enjoy it.
Hot lava and then the steam comes up.
You see anything else?
Or something like
I ask her.
Yeah, once we unbury them.
that. Mm-hmm.
I answered for her.
Did you see those uh, volcano
วันนี้โสภาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ